เฮ้ยเสกกับไอเคมากูดิมันไม่เอาของให้เลเบลแล้วเนี่ยฮัลโหลสามแยกสะพานเหมืองด่วนผมบัมรถมันพังแล้วมีอยู่สองตัว
ไหวไหมแดงจ้ะ
ต่อยมันให้เป๋ต่อยมันให้เป๋
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ ถ้าจะปล้นนี่มันต้องหมอตำรวจเท่าไหร่วะคนดูดูปะถ้าจะปล้นนี่มันต้องหมอตำรวจเท่าไหร่ปะ
บอลบอลบอล
กระเป๋าห้าห้าศูนย์สาม
เออบอลบอล
แพ้หัวร้อนชนะบัฟใหญ่กูไม่ได้หัวร้อนไม่ได้แค่อะไรเลยมันทรงปั่นประสาทอยู่แล้วไอสัตว์ไอ้เหี้ย ชนะกูก็ต้องบัฟเป็นเรื่องมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับไอสัตว์จะให้กูไปยืนมองมันเนี่ย
น่ะตัวมึงยังโง่อยู่เลยมึงเห็นไหม
กลัว ไปไกลพี่
ตัวมึงยังโง่อยู่เลย
มึงบ้าหรือเปล่าไอสัตว์ก็มันก็ไม้มันโง่จริงอ่ะไอ้เหี้ยกูเห็นมันเล่นปืนมันก็ได้แต่ยิงเปิดอ่ะไอสัตว์แต่พอมันเล่นไม้กูก็ไม่เห็นมันจะขี้ใครเลยนะ อะไรอ่ะ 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 อะไร อีเดี๋ยวมาขึ้นรถกูอะไร อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ฟอร์มหยิบโทรศัพท์เดี๋ยวมันจะวิ่งขึ้นมาอะไร สภาพเหมือนหมาเลยอ่ะไอ้เหี้ยสภาพเหมือนหมาตอนที่พวกกูเดินตามอ่ะ ไอ้สัส สภาพมันเหมือนหมาเลยอ่ะ สภาพเหมือนหมาเลยอ่ะ เชี่ย โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ กูจะไปตามบัมแม่งกูเปลี่ยนใจละไอ้เหี้ย เฮ้ยเสกกับไอเคมากูดิมันไม่เอาของให้เลเบลแล้วเนี่ยกูตามมันไปเมื่อกี้ไอ้เหี้ย ไอเซไฮกับไอคอบบ้า มันไปเอาเกาะที่เลเบลแล้ว
ได้ให้มันมีม้าอยู่
มีไม้ก็เอามาดิ
แต่ไม้บอกอะไร
กูว่าไม่ใช่บวกห้า ในความคิดกูอะกูว่าไม่น่าใช่ แต่ถ้าใช่ก็ก็เอามาเจอกูได้กูไม่ worry อยู่แล้วเอามาเหอะ มึงโทรบอกพวกเราดิ ว่าเรากำลังมาตัว
ไม่มีโทรศัพท์
โห
เจไม่มีแต่วิเศษก็งันงันแล้ว
อืม ถ้ามันเล่นไม้ใช่ไหมถ้ามันเล่นไม้คู่กับไอ้บ๊อบบี้อ่ะถ้าเกิดว่ามันมีไม้สองคนมันก็เสี่ยงตีโดนหัวเพื่อนกันเองก็ เปอร์เซ็นต์เยอะอยู่อ่ะ เซตาโน่สีน้ำเงินนะ รอดูมันมีเปล่า
แอบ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 จอดแอบแอบจอดแอบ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 ดิโอ้โห
อยู่นะ แอบอะไร มีอะไรต้องแอบไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดิ
มองเข้าไปดิมึงว่ามันอยู่ปะ
อยู่นี่ไงรถมันอยู่
ไหนอะ
นู่นไง ก็รถมันอยู่
อันไหนรถมันอะ
นี่ไง
อ๋อ โอเคมีน้ำมันปะ
ไม่มี
ให้กูจะให้เผารถมันเนี่ย
ไม่มี จะตัวคันอื่นอะไร นั่นไงมันวิ่งแอบแล้วนั่นไง
นี่ไงพี่บุ๊กเนี่ยเขาว่าผมผมทอง
มันกูเมอแค่นั้นแหละ
ก็มาดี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 
นั่นแหละ
ก็มาสิครับ
ก็เราอยู่ไหนวะ
ก็มาสิก็มาสิ ก็มาสิ ก็มาสิ
ไม่มีโทรศัพท์
ฮัลโหลสามแยกสะพานเหมืองด่วนผมบัมรถมันพังแล้วมีอยู่
ไปมาเดินกัน
สามแยกสะพานเหมืองสามแยกสะพานเหมืองด่วนบัมรถพังแล้ว
สองตัว ด่วนๆเลยขอด่วนๆ ใต้สะพานเหมืองด่วนๆเลย
รถ รถสีเหลืองกำลังไปกำลังไปกำลังไปสายฟ้าสามแยกสะพานเหมืองรถมันพังแล้วซุด
ด่วนโอเค ถ้ามันบัมเราพังรอบนี้เราต้องเล่นกับมันนะแต่กูมั่นใจว่ารถกูไม่พังหรอก
เออ นั่นแหละ อีกที
สภาพเซตาโน่กำๆของมันเนี่ยนะไอ้เหี้ยจะมาบัมรถกู สมเพศ
แต่ตามไม่ทันเฮีย
ไม่กูจะบอกกูจะพูดตามตรงเลยนะเพื่อนเราอ่ะทำเหี้ยอะไรโคตรช้าไอสัตว์แบบ
โดนไปเยอะ
ไม่รีบทำอ่ะไอ้เหี้ยจนแม่งแบบตั้งตัวตลอดอ่ะ ทางทางที่ไฟก่อนหน้าคือไฟบ่อยมากเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยจนมันมาเตรียมของใหม่เรื่อยๆอ่ะ
ไปละไม่ทัน
ทัน
เดี๋ยวไปหาบอสมาละ
ลงเลยเดี๋ยวกูซ่อมกันแดงแล้ว
นี่นี่นี่เฮ้ยโอ้
หืมเฮียเอ้ย มันตีแม่งเลยสัตว์ เฮียบ๊อบยิงเพื่อน
เอามึงดีสัตว์
ยิงโง่จุง
ทำเฮียอะไรทำเฮียอะไร
ยิงโง่จุงเฮีย เฮียโง่เล่นไม้ก็โง่เล่นปืนยังโง่อีกนะไอ้สัตว์
ต่อยมันให้เป๋ต่อยมันให้เป๋
กระจอกไอ้เหี้ย
เย็ดเย็ดเออเออเออไปดิสายฟ้าเอ้า
มองเหี้ยไม่เห็นเลยสัตว์ ขยะก็คือขยะไม่ต้องพูดไม่ต้องแอคเข้าใจป่ะไอ้ชักโครกไอ้เหี้ย เข้าใจไหม ปากฉลามมึงอะโง่ๆไอ้เหี้ย
กูมาแล้วไอ้กูยืนกูยืนกูยืน
เก็บไว้ดมเล่นที่บ้านเถอะไอ้สัตว์
กูยืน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 ยืนไปกูยืนไป
กระจอกไอ้เหี้ย ปากฉลามโง่ๆของมึงอะไม่ต้องควักออกมาหรอกไอ้ควาย เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์
ฟังนะตั้มมาเล่นเลยไปถอดสูทแก๊งออก
สภาพให้ลูกน้องแบกไอ้เหี้ยบอกมีเหล็กเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนไอ้เหี้ยแต่ไม่มีนะครับสวิตเบดมีแต่ปากฉลามโง่ๆของมึงอ่ะไอ้เหี้ยกูเห็นปากก็เหม็นพูดไม่หยุดเลยไม่ว่าจะไอ้เหี้ยเซฮายไอ้เหี้ยชักนมไอ้เหี้ยบ๊อบบี้ไอ้สัตว์ไม้ก็โง่
ไม่ต้องหรอกกูดูลองดูก็พอแล้ว
ปืนก็ควายเหี้ยยิงเพื่อนตัวเองไอ้สัตว์ไม้ตีกูเห็นตีใครไม่เห็นขี้เลยไอ้เหี้ย
เออ โง่โง่โง่ ร้องเดี๋ยวมึงรอดูมันตื่นมาร้องตื่นมาร้องเดี๋ยวรอดูไอ้เขาบ้าตื่นมาร้องร้องดิตื่นมาร้องตื่นมาร้องมึงตื่นมา
กระจอกไอ้สัตว์
กูอยากฟังเสียงไอ้เขาบ้าร้องว่ะเดี๋ยวเรียกนายกเลยมั้งนี่ไปตื่นมาร้องทีดี ตื่นมาร้องทีตื่นมาร้องทีบอกครับมาชุบเลยครับ ชุบเลยให้มันตื่นมาร้อง
ไม่ได้ครับ
มันตื่นมาร้องกับผมหน่อย
รอตำรวจก่อนนะครับ
พี่บอลไหมพี่
อ๋อได้ครับให้มันตื่นมาร้องตื่นมาร้องร้องดังๆไอ้สัตว์
โอเคครับ ใจเย็นครับใจเย็นๆครับ
เหี้ย ร้องแบบพวกเศษสวะร้องแบบสรรหาความเป็นธรรมอ่ะ
ไม่ร้องนะน้องชักโครกเดี๋ยวพ่อเอาตีนลูบหัวโอเคไหมเดี๋ยวเอาตีนโอให้โอเคเป้าหรือจะดูดนิ้วโป้งตีนกูดีอ่ะไอสัตว์ไอ้เหี้ยโคก
ไอ้โก้ไอ้โก้เออไอ้ใบเบ๋อ
เหี้ย
มึงบอกรุ่นน้องมึงนะอย่าร้องเยอะไอ้เหี้ยมันน่าเกลียดไอ้สัตว์
กูว่ากูจะเล่นเงียบๆแล้วไอสัตว์บับกูไม่เลิก
เสียอรรถรสเออเสียอรรถรสเวลาเล่นแล้วร้องอ่ะนะ
เข้าใจไหมครับไอ้เหี้ยขยะ
น่าเบื่อ เข้าใจปะเข้าใจปะไอ้เหี้ย เออตัวน้องตัว
เดี๋ยวไปเอาก่อนเพิ่มก่อนพี่
ต้องงี้ดิวะเอ้ยไอ้ตั้มมันชุบกูอ่ะ
ฮะชุบมาแล้วพี่ต้องไปนอนเตียงปะเนี่ย
ไม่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 กูเพิ่มเลยแล้วแต่ประเด็นคือไอ้ตั้มอ่ะมันต้องเล่นกับเรานะถ้ามันชุบกูแล้วอ่ะแต่มันต้องไปถอดสูทแก๊งอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาก่อนพี่ไปเอาก่อนก่อน เขาเล่นได้ไหมล่ะ
ได้นามสกุลเดียวกัน มันเล่นไม่ได้อ่ะ
พี่ตั้งมานั่งตระกูลเดียวพี่ใช่ปะล่ะ
ซอยแบดเออครอบครัวครอบครัวครอบครัว Family Mart Family Mart
คือของคือพี่อ่ะคือพี่อ่ะมีมีศักดิ์เป็นหัวหน้าแก๊งแล้วคือมันมาเปิดพี่อย่างเงี้ยผมบอกเลยถ้าครบดีเลยไม่ต้องจบนะเอาแม่งต่อเลย
ไม่จบอยู่แล้วมัน
โคส้นตีนนี่เหี้ย
มันบ้าเองอะมันบ้าเองไอ้เหี้ยมันบ้าเองไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้